เรื่องของตัว B Wagon เนี่ย เราได้ตรวจไปแล้วนะครับคราวนี้เราจะออกรถออกรถนี่ก็บัญญัติแปดประการเราเดินดูรอบรถแล้วเราล็อกประตู เข้ามาถึงล็อกประตูข้อที่สอง ล็อกประตูตรงนี้ นะ ข้อที่สามก็ปรับที่นั่งมือเนี่ยยืดตรงนี้แล้วจับตำแหน่งเก้ากับสามนี่ แต่ถ้าขับไกลๆก็ลงมา ตำแหน่งแปดกับสี่ได้ นะ อันนี้ก็เป็นการจับท่านั่ง นะเสร็จเรียบร้อยก็ปรับกระจก นะ สองข้างกระจกทางด้านหลัง จากนั้นก็คาดเข็มขัดแล้วตรวจก่อนที่จะคาดนะแล้วเรามาคาดแล้วมันก็จะมีเสียงดัง นะจากนั้นก็ สตาร์ทรถ นะเมื่อเครื่องติดตรวจเช็คเกจวัดไฟเตือนไฟสีแดงดวงหนึ่งที่ยังไม่ดับก็คือเบรกมือนะครับตรงนี้ มันจะมีตัว P ติดอยู่ที่หน้าจอ นะ ต่อไปเราก็ ออกรถไปได้ สามถึงสี่ เมตรเราทดสอบเบรก ผมจะเริ่มนะออกรถมองกระจกมองข้ามไหล่ขวาไม่มีรถให้สัญญาณกดเบรกมือรถออกตัวทันที รถออกตัวทันที เห็นไหมก็เป็นแบบ <coughs> และคราวนี้เราใช้ความเร็วสักประมาณ ยี่สิบ กิโลเมตร นะวิ่งตรงๆวิ่งตรงๆนะ ข้างหลังไม่มีรถมานะปล่อยพวงมาลัยความเร็วยี่สิบแล้วเหยียบเบรก ถ้าพวงมาลัยนิ่งแสดงว่าเบรกเนี่ยมันจับ นะด้านซ้ายด้านขวามันจับพร้อมกันแต่ถ้ามันเอียงทางด้านใดด้านหนึ่งแสดงว่ามันจับไม่พร้อมกันอันนี้เราต้องไปให้ช่าง นะครับอันนี้เราจะออกรถ นะเราจะฝึกจอดสัก สามสี่ ครั้ง ข้างหลังตอนนี้ไม่มีรถตามมาข้างหน้าก็ไม่มีรถนะครับข้างหน้ามีเนิน มองกระจกชะลอความเร็ว ชะลอความเร็วแล้วเราจอดซ้ายมือ มองกระจก ให้สัญญาณ มีรถตามหลังมาแต่ยังห่างเราจอดจอดให้นิ่มนวล นะจอดให้นิ่มนวลอย่าให้คนนั่งรู้ว่าเราเบรก แล้วก็ดึงเบรกมือไม่มีเสียงดัง แล้วก็เกียร์ว่าง นะถ้าจอด นานเราอาจจะเปิดฉุกเฉินก็ได้นะครับ ออกรถ ออกรถเข้าเกียร์ก่อน มองกระจกไม่พอเพราะเราเปลี่ยนเลนมองข้ามไหล่ ให้สัญญาณกดเบรกมือรถออกตัวนิ่มนวล นี่คือการใช้เกียร์เบรกมือทุกครั้ง นะเดี๋ยวเราจะจอดอีกครั้งหนึ่งทางด้านหลังไม่มีรถตามมาเดี๋ยวเราจะจอดทางด้านซ้ายมองกระจกสัญญาณ จอดห่างจากฟุตบาทยี่สิบห้าเซนตามกฎหมาย นะ เวลาหยุดยาวพยายามให้คนนั่งรู้ว่าหยุดเด็ดขาดดึงเบรกมือขึ้นแล้วเอ็น ออกรถนะถ้าจอดนานบางทีอาจจะต้องเปิดไฟฉุกเฉินให้เขารู้ นะครับ คราวนี้เราจะออกตัว นะมองกระจกมองข้ามไหล่อย่าลืม ให้สัญญาณนะครับเข้าเกียร์ปลดเบรกมือรถต้องออกตัวนิ่มนวลทุกครั้ง การจอดการออก ครับเดี๋ยวเราจะออกไปที่ถนนใหญ่ ข้างหลังตอนนี้มีรถมอเตอร์ไซค์มาแต่อยู่ในระยะไกลข้างหน้าเป็นทางร่วมทางแยก นะเดี๋ยวเราจะตามหลังรถสีดำไปมีรถมอเตอร์ไซค์อยู่ทางด้านขวา ซึ่งเขาก็มองเห็นเราแล้วนะครับเห็นเราแล้วเขาก็ชะลอให้เราตามหลังเรามาด้วยเราให้สัญญาณว่าเราจะไปทางด้านขวา การให้สัญญาณนี่ต้องให้ไม่น้อยกว่าสามสิบเมตรเพื่อให้รถด้านหลังรู้ นะอย่าไปจี้ติดเว้นห่างไว้เผื่อรถถอยหลังมาได้ นะข้างหน้าเป็นรถไฮบริดเป็นรถแคมรี่เราค่อยๆตามไปนะครับแต่เราต้องระวัง ต้องระวังมากๆเลยเพราะว่ารถมอเตอร์ไซค์เยอะเราต้องเป็นฝ่ายระวังรถมอเตอร์ไซค์ นะฮะ อันนี้เป็นสิ่งที่ขอบคุณครับขอบคุณครับที่ชะลอความเร็วให้นะเป็นสิ่งที่งดงามบนท้องถนน ขณะนี้เราเร่งความเร็วนะครับข้างหน้ารถเริ่มเยอะแล้วนะเราก็ใช้ความเร็วให้